พร้อมยังครับ มาดูเนื้อปลากันครับปั๊มปั๊ม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ มาหาปลาที่หลังเขื่อนลำพะเพิงนะครับ ตรงนี้เอาเรือมาลงที่ โนนเสาเอนะฮะเอาเรือบันไดมา เดี๋ยวไปหาเลาะดูปลากราย น้องดวด บอกว่าปลากรายมันขึ้น วันนี้มาสำรวจดูน้ำเยอะ แล้วมาลองดูมาคราวก่อนไม่เห็นปลา แต่ว่าวันนี้จะล่องเข้าไปข้างใน น้ำตกขุดโจรน่ะ จัดไป เดี๋ยวเอาเรือลงก่อน พอดีเลยด่วนมา ชุบเรือด้วย
จังหวะที่ปืนมัน ตรงนั้น ตรง ตรงตรงน็อตตรงน็อต กับล็อกกับกระบอกครับ ตรงน็อตล็อกกระบอกมัน
เป็นยังไง
มัน มันหลุดครับน็อตเล็กๆที่ว่ามันน็อต
วางไว้มันไม่มีเรือเร็วหรอก
ไม่มีอะไรเลย
ถ้ามีเรือเร็วมันต้องใส่ต้องมัดไว้หน่อยเดี๋ยวคว่ำอีก ห้าสิบ นี่เลย ส่วนเอานี่ออกด้วย ไป พร้อมแล้วลุยพี่น้อง น้ำใสอยู่แต่ว่ามันหนาวช่วงนี้ รอให้มันหายหนาวสักหน่อยค่อยมา ดำยิง ก็คอยติดตามดูกันครับพายไปนู่นถ้าเราเห็นปลาขึ้นตรงไหนแล้วก็ ค่อยไปยิงแต่ว่าปลาช่อนปลาชะโดนี่ แดดร้อนมากวันนี้ผมลืมเอาผ้า ผ้าบัฟที่พอกหน้ามา ผมใช้เชือก ปิดหน้าไว้ ร้อน นี้ ออกไปอย่าลืมแว่นตานะครับ ถ้าไม่ใส่แว่นนี่มองไม่เห็นปลา วันนี้มาลมนิ่งมาก บ่ายๆน่าจะมีลมบ้างแหละแต่ว่า เบากว่ารอบก่อนเยอะ เอาก่อนมายิงปลานิลหัวโนนเนี่ยเดี๋ยวไปดู พายเรือมานี่ยังไม่เห็นปลาขึ้นนะ เดี๋ยวเข้าไปล่องในนู่นนะครับ ลองพายอ้อมเกาะนี่ พายดูปลาไปเรื่อยๆพี่น้อง ไม่รีบไม่รีบ น่าจะเป็นที่นี่นะ น้องมันบอกตรงนี้น้ำตกกุญจนจะเป็นร่องตรงนี้ จะมีอ่าวอยู่อ่าวนี้ มันบอกปลากรายขึ้นเยอะ แต่ยังไม่เห็นปลาขึ้นสักตัวนะ เดี๋ยวผมขึ้นดูอยู่ตรงนี้ก่อนเผื่อมีปลาขึ้นตรงนี้ แล้วก็นั่งดูปลากรายไปด้วย หลังจากที่นั่งดูมาสักพักนึงนะเห็นปลามันขึ้น ตรงนู้นนะ ปลากรายมันจะขึ้นตรงนู้นเห็นมันขึ้นประมาณสามตัว ประมาณสิบห้านาที ห้านาที แล้วอีกสิบห้านาทีเดี๋ยว ค่อยไปจอบยิงมัน จับเวลาดูก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเข้าไป ตัวไม่ค่อยใหญ่ดูไซส์สามสี่โลประมาณนี้ แต่ปลาลอยอย่างอื่นไม่เห็นเห็นขึ้นตรงนู้นอ่ะ เราค่อยๆพายเรือเข้าไปหามันจัดไปครับ โอ้ยโอ้ยลมจะพัด หางดำตัวนี้ ไกลหน่อย ขึ้นอยู่ไกลนะ ต้องเอาเรือไปจอดตรงใบไม้นี่จะพอดีเลย เดี๋ยวดูลักษณะอาการมันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยขยับเข้าไปใกล้มันดูกันนะ ลมก็พัดเรือหมุนไปหมุนมาอยู่นี่ โดนไหม น่าจะไม่โดนนะ เฉียดเฉียดนะ เห็นปลาวิ่งปุ๊ดเลยเมื่อกี้นะ ไม่โดนพี่น้อง นัดแรกเข้าไป ได้แต่เสียว ขึ้นหนักๆว่ะ ไม่โดนปลาป่ะ โดนอะไรเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรน่ะขาวๆน่ะพี่น้อง เฮ้ยน็อกเลยเหรอ เฮ้ย โดนเฉยเลยพี่น้องโอ้หมานครับ โดนหางนิดเดียว โอ้ ว่าแล้วอะไรหนักๆอืมนี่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 น้องนี่น้อง นี่นะไปแล้วไปแล้ว เอ้ย ยังแม่นอยู่เหมือนเดิมนะครับเอกไดวิ่งนะ เออ เฮ้ย เป็นไงครับโผล่ขึ้นมาบาดแรก แหกหมานครับบาดแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอ้โหหมานคักดึงขึ้นมาหนักๆเอ้ยอะไรวะ ขึ้นหนักๆเลย ยังขลังเหมือนเดิมนะครับกระบอกนี้นะ โดนหางนะ แต่มันไม่ทำไมมันตื้อๆมันไม่ดิ้นเลย กระโดนกระดูกมันด้วยหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ นี่ โดนหางนิดเดียวนะ อืม <laughs> นัดแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอ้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  ใจเย็นๆ เดี๋ยวขอจัดการมันก่อนนะครับ เรียบร้อย น้ำมันค่อนข้างใสนะ ขึ้นปุ๊บยิงไปตุ้ม โดนตรงนี้นะ โดนหางเขานะ ตอนแรกยิงไป นึกว่าไม่โดนเพราะยิงไปปุ๊บเห็นมับขาววิ่งปลาขาววิ่งแป๊บไปเลยปลามันวิ่งขาวแป๊บไปเลยทีนี้ พอดึงเชือกกลับมาอ้าวคือหนักๆว่ะ โดนครับแต่มันจะมีตัวนึงตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็ได้แต้มนะจะมีตัวขาวอ่ะที่มันขึ้นหางขาว จะเป็นตัวเมียน่าจะเป็นตัวเมียนะแต่ตัวนี้หางดำแบบนี้จะเป็นตัวผู้นะ จัดไปครับหมานแล้วมือนี่หมานแล้วหนึ่งแต้ม ดวดมันจะไปงานแต่งวันนี้มันไม่ได้มายิงด้วย แต่ใจไม่อยากไปใจอยากยิงปลานั่นแหละ <laughs> ไปจักโมงเที่ยงเดียว
เที่ยงครับ
เดี๋ยวปลาไปลาบก่อนนะ
อืม <laughs>
พี่ก่อนจะยิงพี่ไม่ได้เอาถังน้ำแข็งมา เดี๋ยวปลามันจะเน่า เดี๋ยวเอากลับบ้านเลยตัวนี้
เข้าช่วงไหนครับ
โดนหางนี่ พุกคักไงมา บาทแรกอะพุกเลย เดี๋ยวให้ดวดไปตัวนี้ อ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม แบ่งกันไปกิน น่าจะประมาณ สามโลได้มั้ง ลองเข้าไปตรงนั้น นี่ล่องเข้ามาใน คลองน้ำตกขุนโจรครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกขุนโจรแต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้ว ถ้าจะมาเที่ยวน้ำตกต้องมาช่วงน้ำ หน้าฝนน้ำไหลลง ตรงนี้จะสวยนะฮะ แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วมันจะเหลือแต่ร่องคลองกับก้อนหินแบบนี้ ไหลลงไปหาเขื่อนลำพะเพลิงทางนู้น เดี๋ยวตรงนี้หลบร่มหน่อยร้อนเกิน ก็อย่างที่บอกนะครับ เขื่อนมันน้ำมันเยอะแล้วปลามันก็กระจาย มันหาตัวยากนี่ก็เข้ามาที่ ร่องน้ำตกขุนโจรนะครับ บรรยากาศเย็นๆร้อนร้อนมาเจอเย็นๆลมเย็นๆมานี่ง่วงนอน เป็นลานหินตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนอนสักตื่นก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปตอนเย็นๆ หนาวไหม นอนไปนอนมาลมมันเย็นมัน เย็นหนาวสะดุ้งตื่น พอได้เงียบจากตื่นมันก็รู้สึกดีขึ้นนะ หลังจากที่ร้อนๆมานอน เย็นจ้อยจ้อย บ่ายสามครึ่งแล้วพี่น้อง หลับไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ก็พายเรือออกไปข้างนอก หาเลาะดูปลา นอนตื่นมาขี้เกียจมัน <laughs> ไปจัดไปพี่น้อง
พักผ่อนพอมีแรง อากาศลมเย็นแล้วตอนเย็นมา ล่องเรือออกไป ดูก่อนค่ำจะพอได้สักตัวป่ะ ลุ้นดูกันอีกทีครับพี่น้องจัดไปครับ ล่องเรือออกมาตรงนี้มันจะเป็น ทางนี้มันจะเป็นคลองลงมาแล้วก็ อันนี้มันเหมือนเหมือนจะเป็นแยกเข้าไปแล้วมันจะเป็นอ่าวเข้าไปอย่างนี้ แต่เอาเรือเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวผมตั้งเรือ นั่งรอตรงนี้นะเผื่อมีปลาเข้าออกตรงนี้เนาะ ลุ้นดูกันครับเผื่อได้ปลากลับบ้านสักตัวเนาะ จัดไปครับ โดน โดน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  ปุ๊บเลย มันโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะ อืม ปลานิลใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่นะ เฮ้ย มันออกจากนี่มาหรือเปล่า เห็นหัวแดงเลย โอ้ ตัวไหนดูดิ ข้าม เต็มเต็มอยู่ครับโอ้ ป๊าด ปลานิลเขื่อนครับพี่น้อง จนได้ครับ โอ้เจ้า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 
โอ้เถอะ มาส่งโลนี่ก่อนนะ อยู่ไว้สองโลนะอ้วนแทะป่า เป็นครั้งแรกที่ยิงปลานิลใหญ่ได้เขื่อนลำพะเพลิงนะพี่น้อง อ้วนตับพี่น้อง
ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องเลย เข้าจุดโฟกัสพอดีครับ โอ้ บักใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้น่าจะสองโลได้นะผมว่า สวยมากเลยปลานิลเขื่อนลำพระเพลิง เป็นครั้งแรกเลยที่เจอมัน ซัดเข้านี่ทะลุออกนี่ ยิงสักลงนะครับ นึกว่าจะไม่ได้ปลากลับบ้านแล้วพี่น้อง จัดไปครับมันๆครับ ต้อง ทำไมผมเพิ่งเห็นปลานะ ใส่แว่นตัวนี้ สปอร์ต เลนออโต้ของเอกไดวิ่งนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดู เห็นไหม มันเห็นดินเลย ปลามันมาอยู่ตรงนี้ก็เห็นตัวหมดเลย แต่ถ้าไม่ใส่แว่นมันก็จะสะท้อนขาวๆท้องฟ้าแบบนี้ มันจัดไปครับ นี่นะครับ สาเหตุที่เราต้องใส่แว่น จัดไปครับอยู่กลางแดดจะเป็นสีดำนะ อยู่ในร่มจะเลนจะใสตัวนี้เลนออโต้ครับจัดไปพี่น้อง พายเรือล่องมาเมื่อกี้เห็นปลาหลบอยู่ครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไร ลุ้นดูกัน เห็นมันหลบอยู่ตรงนี้ ปลานิลหรือเปล่า ปลานิลจริงๆครับพี่น้อง ตายหมดเนี่ย โดนครับโดน ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ย มึงแท้ว่ะ ปลานิลจริงๆอ่ะ เป็นวันเป็นวันนะ บักใจอีกแล้วพี่น้อง หมานตอนเย็นครับหมานตอนเย็น สุดยอดสุดยอด เต็มคาราเบล ก่อนกลับบ้านเห็นปลาหลบ โอ้ มาอยู่นี่ตอนไหนวะ มองดูทางนู้นหันมาดิตัวเขียวปึ๊ดอยู่นี่เลย โอ้ มันมันมัน แต่ปลาที่ มันขึ้นมาให้ยิงแบบใกล้ๆเลยนะสองตัวเลย โอ้ย ลูกดอกปักดินนู่นนะ โอ้ อ้วนตับอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวเล็กตัวแรกนะ ตัวเล็กกว่าตัวแรกหน่อยนึง แต่ก็ไม่เล็กนะฮะ น่าจะมีโลสองโลสามแล้วตัวนี้ จัดไป <laughs> โอ้วันนี้ฟุกคักว่าได้ปลานิลลำพระเพลิงอะปกติปลานิลที่นี่ไม่ค่อยจะเจอนะครับ ผมนี่ครั้งแรกเลยมั้งที่เจอมันตอนนั้นมายิงได้ตัวใส่สี่นิ้วเนี่ยมั้งที่เอาไปเผากินตอนนั้น มาวันนี้เจอของใหญ่ครับ สุดจัดกลับบ้านสบายใจได้กับข้าวหลายมื้อเลยสองตัวนี่ตัวใหญ่ครับ จัดไปครับได้กลับบ้านดีกว่าครับแค่นี้ก็ เหลือๆแล้วครับได้กับข้าวหลายวันแล้วจัดไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเด้อนี่นะครับปลานิลของเรา สองตัวอ้วนๆตัวนี้โอ้โห ฝ่ามืออ้าๆเลย ประมาณสองโลได้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะประมาณโลสองโลสาม ตัวนี้อ้วนอ้วน สันหนาเตอะเลย ปลานิลกัน ใหญ่จริง <laughs> ฝ่ามือผมเล็กไปเลยพี่น้องอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็เอาเรือมาถึงแล้วก็โอเคแล้วเก็บเรือขึ้นรถกลับบ้าน จัดเมนูปลานึ่งนะเนี่ยตัวอ้วนๆแบบนี้มันน่าดูเลยนะเนี่ย จัดไปครับนะอันนี้ จะเผาเอานะครับ เมียบอกว่าไม่อยากกินนึ่งอยากกินเผาจัดให้ครับผมจะเผาแบบ ไม่เอาขี้มันออกนะ ผมจะเอาขี้เพี้ยมัน เวลาย่างเสร็จแล้วเอาขี้เพี้ยมันไปทำน้ำจิ้มขมๆนะครับ ส่วน น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อีกต่างหาก วันนึงใหญ่ๆเผาแล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ครับ อบไว้ ปิดฝา เรียบร้อยครับปลานิลเผาของเราก็สุกเรียบร้อยนะฮะนี่นะครับ น้ำจิ้มก็ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเปรี้ยวหวานอันนี้น้ำจิ้มขี้เพี้ยนะผม เอาขี้มัน จากตรงนี้ มาใส่ แจ่วขมแจ่วขม พร้อมยังครับมาดูเนื้อปลากันครับปามปามปาม นี่ครับพี่น้อง
ร้อนๆครับ หอมมาก ย่างแบบนี้ ได้กินปลาเขื่อนลำพะเพิงครั้งแรก มาพี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี่หนูพีชกินปลาไหมคะ กินปลาไหมลูก มา มานี่มัน มาทางนี้มา มา มานี่หลวงพ่อเอาปลาให้กิน ว้าว มานี่อ่ะ มาเร็ว
ยังไง
หลังรถ อ่ะ กินปลาค่ะ งับ อัพ แซ่บบ่
ใช่ปะ
แซ่บคัก <laughs> มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยว จิ้มน้ำจิ้มขี้เพี้ยมันสักหน่อยนะครับ ผมอำดำ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยว
ผมยำ
ผมอำดำ อืม
ก็จัง
หวานเจี๊ยบ
ก็อยากเลย
เมนูนี้ทำง่าย ไม่ต้องทำอะไร แต่แนะนำให้เผาไฟแบบ นานหน่อย มันจะหอม ย่างไฟสูงแล้วก็เอาหาฝาหม้อมาปิด ผมเอาฝาโอ่งเก่าปิด ปลามันจะชุ่มไม่ต้องนานมาก มันจะแห้งถ้ามันนานมาก มันจะเป็นปลาปลาแห้งไป น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ อร่อย น้ำจิ้มเพี้ยขมๆนี่ก็ อีกรสชาติหนึ่ง ปลานิลที่นี่มันหาตัวยาก ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปลาที่ผมปล่อยไว้เมื่อสองปีก่อนหรือเปล่า ผมเคยเอาปลาไปปล่อยไว้ แต่ผมปล่อยทางหน้าเขื่อนนะ ปล่อยไว้เยอะอยู่นะ ต้องหกสิบเจ็ดสิบถุงนะ ถ้ามัน ถ้ามันใช่มันจะโอเคมากเลย เพราะว่า มันรอด แล้วมันขยายพันธุ์ได้ คราวก่อนที่ไปมันเจอตัวเล็กๆ ที่ยิงแล้วไปเผากินอยู่ข้างเขื่อน อืม ผมอำลำจัง น้ำจิ้มเพี้ย อร่อยมาก ตอน ตอนย่างอ่ะมันจะหอมมากเลย มันมันตก ย่างไว้นั่งอยู่ทำคลิปอยู่กลิ่นย่างปลาหอม อืม ครับครับ พี่มากินปลาแล้ว มามามาพ่อปลาอยู่
โอ้ ย
งับ อือหือแซ่บป่ะ แซ่บป่ะ
แซ่บบ่
แซ่บคักก่อน เอาเหนียวด้วยเอาเหนียวด้วยไหม เอาเหนียวไหมครับเอาเอา
อ้าวอ้าวอ้าว
ไปกระโดดทำไมเดี๋ยวก็ล่ม ก็กินข้าวนะ โอเคพี่น้องแค่นี้ก็มีความสุขแล้วชีวิตเราออกไปหาอยู่หากิน
ปิดปิดปิด
หาปลาธรรมชาติ
จังหน่อยเขาจะเห็น
ได้ปลามาแล้วก็มาทำกับพงกับข้าวกินอยู่บ้านเอง
เขาจะ เขาจะมาเอา เขาจะเอา
สุดยอดขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยว่า
อ่ะนั่งนี่นั่งนี่
คลิปหน้าจะไปหาปลาที่ไหนทำอะไรกิน เดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
จักจะลงไปอะไรนู่นเนาะ
น้ำเพี้ยไหม หวานเจี๊ยบ